แทบจะไม่ใช่การบ้านลูกแล้วอ่ะ จะเป็นการบ้านแม่แล้วอ่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องครูซัล แชแนลค่ะ คุณกดเข้ามาไม่ผิดช่องอย่างแน่นอน เมื่อกี้ครูซันกำลังพูดถึงการบ้านหรือว่าช่วงเรียนออนไลน์ที่หลายๆคนกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ แม่ๆหลายคนบอกว่าไม่ไหวเลยค่ะครูซัน แม่ที่มีลูกหนึ่งโอเคชิลอยู่เลยค่ะ แม่ที่มีลูกสองอืมก็ยังพอได้ แม่ที่มีลูกสาม สี่ ห้า หก โอ้โห ทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า บันเทิงเลยค่ะครูซัน ดังนั้นคลิปนี้ครูซันจึงมาทำให้เพื่อผู้ปกครองโดยเฉพาะรวมทั้งคุณครู แล้วก็โรงเรียนหลายๆแห่งนะคะ ที่เข้ามาฟังคลิปนี้ ก็จะบอกว่าอันนี้เป็นแนวทางในการเรียนหรือว่าการสอนออนไลน์ที่โรงเรียนครูและผู้ปกครองจะต้องทำไปพร้อมๆกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังกันได้ค่ะ
ได้เลย
เมื่อลูกจะต้องเรียนออนไลน์ สิ่งที่ผู้ปกครองจะต้องทำเป็นสิ่งแรกเลยค่ะ หนึ่ง เปิดใจยอมรับว่าการเรียนออนไลน์ของลูกเป็นสิ่งจำเป็นที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ สอง รีบแจ้งทางโรงเรียนและคุณครูประจำชั้นให้ทราบโดยเร็วค่ะ เมื่อมีข้อจำกัดไม่ว่าจะเป็นด้วยเหตุผลใดก็ตาม ที่ทำสามารถจัดการเรียนออนไลน์ให้ลูกได้ค่ะ
ให้ไม่
เพื่อที่โรงเรียนจะได้ช่วยหาแนวทางอื่นในการช่วยให้เด็กได้เรียนค่ะ สาม พ่อแม่ควรจะต้องเรียนรู้วิธีการใช้เทคโนโลยี หรือแอปพลิเคชันต่างๆ ที่ลูกจำเป็นจะต้องใช้ในการเรียนการสอนค่ะ สี่ จัดห้องหรือสถานที่ที่จะให้ลูกนั่งให้เหมาะสม ไม่มีเสียงรบกวน ไม่พลุกพล่าน แล้วก็ไม่มีสิ่งเร้าใจที่จะทำให้ลูกวอกแวกค่ะ ห้าค่ะ จัดตารางเวลาสำหรับทำกิจวัตรประจำวันให้ใกล้เคียงกับตารางเวลาในช่วงปกติที่ลูกไปโรงเรียนเท่าที่จะเป็นไปได้ค่ะหกค่ะ ศึกษาวิธีการตั้งค่าการควบคุมการใช้งานอินเทอร์เน็ต โทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต เพื่อป้องกันไม่ให้ลูกแอบเข้าไปเว็บไซต์ที่ไม่เหมาะสม อย่างเช่นเล่นเกม หรือว่าดู YouTube ระหว่างการเรียนออนไลน์ค่ะ เจ็ดค่ะ พูดคุยกับลูกทุกสิ่งที่ลูกได้เรียนในแต่ละวัน จะช่วยทบทวน ตรวจทานงานที่ได้รับมอบหมายหรือว่าการบ้านค่ะแปดค่ะ ผู้ใหญ่ในครอบครัวควรช่วยเหลือกันนะคะ อย่าผลักภาระในการช่วยลูกเรียนออนไลน์เนี่ยให้เป็นความรับผิดชอบของใครคนใดคนหนึ่งค่ะ เก้าค่ะ อย่าละเลยที่จะทำกิจกรรมออฟไลน์กับลูกนะคะ เล่นกับลูก อยู่บ้านทำอาหารพูดคุยกันเล่นกันในบ้าน อันนี้จะต้องไม่ลืมเลยค่ะ สิบค่ะ ติดต่อกับผู้ปกครองที่เป็นเพื่อนของลูกๆค่ะจัดกิจกรรมตั้งกลุ่มผู้ปกครองเพื่อช่วยเหลือในการจัดการเรียนของลูกๆค่ะ สิบเอ็ดค่ะ ร่วมมือกับคุณครูค่ะ ติดต่อพูดคุยกับครูอย่างสม่ำเสมอ สิบสอง ค่ะ บอกกับตัวเองให้ได้ว่าลูกไม่จำเป็นต้องได้ความรู้เต็มที่ พ่อแม่จึงไม่ควรจริงจัง เครียดหรือว่าวิตกกังวลมากเกินไปกับการเรียนออนไลน์ค่ะ โดยเฉพาะในเด็กเล็กเป็นเพียงมาตรการเสริมชั่วคราว เมื่อโรงเรียนไม่สามารถเปิดการเรียนการสอนได้ตามปกติก็เท่านั้นค่ะ ข้อที่สิบสามค่ะ หมั่นสำรวจอารมณ์และระดับความเครียดของตัวเอง ข้อนี้เป็นสิ่งสำคัญเลยนะคะ พึงระลึกไว้ว่าหากพ่อแม่หงุดหงิดหรือว่าเครียดหรือว่าใส่อารมณ์กับลูกเนี่ย ขณะที่กำลังดูลูกเรียนออนไลน์อยู่ แน่นอนว่าย่อมไม่เป็นผลดีต่อการเรียนรู้ของเขาค่ะ หากรู้ว่าตัวเองอารมณ์ยังไม่พร้อม พ่อแม่ไม่ควรกดดันตัวเองให้ช่วยลูกเรียนออนไลน์นะคะ ความรู้ที่ลูกมีเพิ่มขึ้น อาจไม่คุ้มกับความสัมพันธ์อันดีระหว่างพ่อแม่ที่จะเสียไปนะคะ นี่ก็เป็นเพียงเกร็ดเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่ครูซันนำมาฝากผู้ปกครองหลายๆท่านด้วยกันนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนี้ ต่อไปเรามาดูคำแนะนำทั่วไปสำหรับครูและโรงเรียนกันบ้างนะคะ หนึ่ง สำหรับเด็กโดยเฉพาะเด็กเล็ก การเรียนการสอนแบบออนไลน์ยังไม่สามารถทดแทนการสอนโดยครูตามปกติได้ทั้งหมด สอง ค่ะ สำรวจความพร้อมสามด้านก่อนจัดการสอนออนไลน์ค่ะ ได้แก่ความพร้อมของโรงเรียนและครู ความพร้อมของนักเรียน และความพร้อมของผู้ปกครองค่ะ สาม ค่ะ พึงตระหนักอยู่เสมอว่านักเรียนและผู้ปกครองแต่ละครอบครัว มีข้อจำกัดในการเรียนรู้แบบออนไลน์เสมอ ไม่มากก็น้อยนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ หากเป็นไปได้ผู้บริหารโรงเรียนและครูประจำชั้นควรมีโอกาสเยี่ยมบ้านนักเรียนที่อยู่ในความรับผิดชอบทุกคนค่ะ ก่อนหรือระหว่างจัดการสอนออนไลน์ค่ะ เพื่อสำรวจและรับฟังปัญหาและก็อุปสรรคของผู้ปกครองและนักเรียนค่ะ ห้า มีความชัดเจนในสิ่งที่คุณครูต้องการให้ผู้ปกครองช่วยค่ะ หก มีช่องทางช่วยเหลือนักเรียนที่ไม่สามารถเรียนออนไลน์ได้ อย่างเช่น จัดให้เด็กกลุ่มนี้ไปเรียนเป็นกลุ่มๆกับครูที่โรงเรียน และข้อเจ็ดค่ะ พูดคุยกับผู้ปกครองเพื่อหาแนวทางการจัดการเรียนและประเมินที่เหมาะสมกับแต่ละครอบครัวค่ะ ข้อที่แปดค่ะ ควรมีตัวอย่างวิธีการสอนแล้วก็คำแนะนำแก่ผู้ปกครองค่ะ หากจำเป็นต้องให้ผู้ปกครองช่วยสอน ข้อเก้าค่ะ จัดวิธีการเรียนที่เหมาะสมกับโอกาสในการเข้าถึงการเรียนออนไลน์ค่ะ ข้อที่สิบค่ะ การสอนออนไลน์ที่มีลักษณะโต้ตอบกันหรือสื่อสาร ช่วยสนับสนุนการเรียนรู้ของเด็กได้ดีกว่าใช้วิธีการเปิดวิดีโอสอนนะคะ และข้อสิบเอ็ดค่ะ ระยะเวลาในการเรียนออนไลน์ควรมีความเหมาะสมกับอายุของนักเรียนค่ะ โดยนักเรียนอายุ สามถึงห้า ปี ควรเรียนประมาณ สามสิบถึงหกสิบ นาทีต่อวันค่ะ นักเรียนอายุ หกถึงเก้า ปี ควรเรียนประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีต่อวันค่ะ นักเรียนอายุ สิบถึงสิบสอง ปี ควรเรียนประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ นาทีต่อวันค่ะ และนักเรียนอายุ สิบสามถึงสิบแปด ปี ควรเรียนประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยสี่สิบ ต่อวันค่ะ ข้อ สิบสอง ค่ะ งานที่มอบหมายให้นักเรียนทำควรใช้ระยะเวลาไม่เกิน ห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์หรือประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงต่อวันนะคะ ข้อที่ สิบสาม ค่ะ จัดเวทีให้ผู้ปกครองแต่ละห้องเรียนแต่ละระดับชั้นมาแลกเปลี่ยนเทคนิควิธีการให้การเรียนออนไลน์ของลูกเป็นอย่างราบรื่นค่ะ และข้อ สิบสี่ ค่ะ ควรได้รับการสนับสนุนอุปกรณ์และได้รับการอบรมทักษะการจัดการเรียนทางไกลหรือออนไลน์อย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ สิ่งที่ครูซันนำมาฝากนักเรียน ผู้ปกครอง แล้วก็คุณครูค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ครูซันด้วยนะคะ